เป็นยังไงล่ะยามเด็กๆเราก็อยากเติบโตพอโตเป็นผู้ใหญ่ต้องรับภาระหน้าที่เนาะเป็นหนี้เป็นสินดูแลครอบครัวอันนี้ลูกสาวยายจ๋าออกปากแล้วนะลูกสาวยายจ๋าบอกว่าโอ๊ยตอนน้อยๆก็รำคาญแม่ยักไงยักหนีไปให้รู้แล้วรู้รอดอืมนะคิดว่าชีวิตพอมีครอบครัวพอโตแล้วมันจะง่ายปัจจุบัน ย้อนอยากกลับไปเป็นเด็กเหมือนเดิมคำพูดนี้เขามาสอนน้องว่าตั้งใจเรียนอืมอยู่อย่างนั้นแหละดีแล้วเธอมีแม่ดูแล นะพอเติบโตขึ้นมาเดี๋ยวเธอจะรู้ว่าความลำบากมีจริงนะเขาพูดออกปากแบบนี้ยายจ๋าก็ยิ้มปิ่มนะบอกตรงให้เขาได้รู้ว่านี่คือชีวิตจริงแต่ว่าคนเราเนาะในช่วงจังหวะณขณะชีวิตอ่ะมันไม่ค่อยคิดกันหรอกเอาตรงๆ ก็นึกถึงเราอะนะ เออสมัยวัยรุ่นเราก็ห้าวอยู่ในบ้าน ทำงานบ้านตัวเองก็ยังไม่อยากทำไปรับจ้างยายจ๋านี่เหมาขุดดินรับจ้างแล้วเอาเงินรับจ้างน่ะมาจ้างคนทำช่วยแม่ในไร่นะเออทำงานกับคนอื่นได้เงินสนุกกว่าเออแต่ทำกับพ่อกับแม่หงุดหงิดอารมณ์ไม่ค่อยจอย <laughs> มันเป็นอย่างนั้นอีหลีอืมย้อนดูสิแต่สุดท้ายแล้วชีวิตมันเดินหน้าแล้วถอยหลังไม่ได้ไงลูกยายจ๋าบอกสสินะคะถอยหลังไม่ได้มันก็ต้องสู้ต่อไปยิ่งปัจจุบันนี้เป็นคุณแม่ลูกดกด้วยเนาะแม่ลูกอ่อนนะคะยิ่งมาเจอชีวิตเลี้ยงน้องนายนะลูกเจ็บลูกป่วยอ่ะกอดนะคะแต่ก็โชคดีคู่เขาก็ช่วยกันเลี้ยงลูกดีอยู่หรอกเนาะงานก็ต้องทำลูกก็ต้องเลี้ยงป่วยก็ต้องดูเออเราก็ได้ยิ้มและก็ให้กำลังใจ นี่แหละชีวิตจริงสะใจมันต้องโดน <laughs> เออเวลาแม่ประคบประหงมไปทางที่ดี มีลูกใครเขาฟังบ้างอะนะเออใครที่มีลูกที่ฟังเชื่อฟังแม่แล้วตามสเต็ปอืมที่พ่อแม่วาดฝันไว้อันนี้บุญวาสนาใหญ่เด้นะแต่ชีวิตคนเราเขาเรียกว่าเราอ่ะให้ได้แค่ชีวิตต้องพูดใหม่นะคะเอ่อนิสัยและความคิดอืมหนทางชีวิตของเขาเขาเลือกเองเจ็บเองโดนเองแล้วเดี๋ยวเขาก็เติบโตแล้วยอมรับคำพูดที่เราเคยสอนไว้ตั้งแต่เด็กเองนะออกจากปากเราเพียงก็แค่ยิ้มไงล่ะตอนเนี้ยเอ่ออะไรนะมาน้ำตาตกก็ไม่ทันแล้วนะลูกถอยหลังไม่ได้นะคะแม่ขอกลับมาอยู่บ้านด้วยหน่อยเขาว่างั้นโอ้ยไม่เอา <laughs> ไม่เอาอยู่ใครอยู่มันทะเลาะกันเป็นบางครั้งคราวเนี่ยดีแล้วอืมอย่ามาร่วมกันเลยไม่งั้นฉันจะเป็นขี้ข้าเธอนะรับไม่ได้นะจะต้องมางมตามก้นลูกอะนะ <laughs> <laughs> ลูกอ้อน ลูกอ้อน ลูกอ้อนมาอยู่ด้วย <laughs> ยายจ๋าบอกเซาเซาเซายายจ๋าออกปากเลยนะว่าสมมติเนาะชีวิตสมมติว่าบุญวาสนายายจ๋าจะอยู่ถึงป๊าป๊าจะตุยยายจ๋าก็ไม่เอาลูกเข้ามาอยู่ด้วยนะคะพี่น้องขาอีหลี อืมแม่ลูกอ่ะเออเราเป็นแม่แพ้ลูกเสมอนะคะเรื่องการนู่นนี่นั่นนะเออเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วตอนเนี้ยเรารู้หลักรู้เกณฑ์แล้วปล่อยปล่อยนะทะเลาะกันเป็นบางครั้งคราวเจอกันบ้างไม่เจอกันบ้างดีกว่านะมันจะรักษาความรักไว้อืมระหว่างแม่กับลูกโดสำหรับค่อยเด้นี่คือความคิดของค่อยเด้แม่อื่นแม่คนอื่นคิดเห็นเป็นจังไดอ่ะมาตอบกันดิในมุมนี้นะคะ